ระลึกรู้สึกตัวขึ้นมาอยู่เสมอ ในขณะนั่งอยู่ ก็ระลึกรู้กายที่นั่งอยู่ รู้สึกถึงการหายใจ การกระเพื่อม หน้าอกหน้าท้อง รับรู้ความรู้สึกของกายที่นั่งอยู่ ในขณะยืน ก็ระลึกรู้กายที่ยืนอยู่ ทำความรู้สึกตัวในขณะยืน ในขณะเดิน ก็ระลึกรู้กายที่เดินอยู่ ทำความรู้สึกตัวในขณะเดิน คู้เหยียดเคลื่อนไหว ก็หมั่น ระลึกรู้สึกตัวขึ้นมาอยู่เสมอ ทำให้มาก เจริญให้มาก ตั้งแต่ตื่นนอน ก็ระลึกรู้สึกตัวขึ้นมา พับผ้าแปรงฟันอาบน้ำชำระกาย ก็หมั่นระลึกรู้สึกตัวขึ้นมาอยู่เสมอ กวาดบ้านถูบ้านทำงานบ้านบริหารร่างกาย ก็หมั่นระลึกรู้สึกตัวขึ้นมาอยู่เสมอ ตั้งแต่ตื่นนอน ในระหว่างวัน จนกระทั่งหลับไป แม้ในขณะนอนเนี่ย ก็ระลึกรู้กายที่นอนอยู่ ทำความรู้สึกตัวในขณะนอน เจริญสติจนกระทั่งหลับไป ตื่นขึ้นมาก็ทำความรู้สึกตัวขึ้นมาใหม่ เมื่อท่านทั้งหลายภาคเพียรฝึกฝนพัฒนาสติอยู่เนืองๆทำให้มากเจริญให้มาก สติก็จะมีกำลังขึ้น ก็จะเริ่มเกิดสภาวะธรรมต่างๆขึ้นมานะ